สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 3 กรกฎาคม 2568 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มนะคะจากคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ 10 ดาบ The World นะคะ The Death อัศวินไม้เท้านะคะ10 ดาบ The Death ช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะคะ มีดวงปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะเขาเรียกว่ามีโอกาสจบอีกสิ่งหนึ่ง เริ่มต้นใหม่อีกสิ่งหนึ่งนะคะ บางคนโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเรื่องที่อยู่ที่อาศัย บางคนถึงขั้นโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานได้ด้วยนะคะ หรือบางคนมีโอกาสเดินทางไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะณช่วงนี้ใครคิดอยากเดินทางไปทำงานต่างถิ่นต่างแดน เรียกว่า มีโอกาส ได้รับข่าวดีปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง บางคนนะคะอาจจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ด้านของการเงินรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ ช่วงนี้ เรียกว่ามีโอกาสซ่อมแซมโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียได้ด้วย สุขภาพต้องระวังต้องรอบคอบ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะ เจ็บป่วยไม่สบายได้นะคะ ช่วงนี้นะคะ นะก็หรือบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของหมอนัดตรวจเช็คสุขภาพก็ได้นะคะ บางคนจะได้รับข่าวคราวการป่วยการเป็นการตายของใคร บางคนก็ได้ด้วยนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะ ช่วงนี้มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ มีบุตรหลานบริวารนะคะ เกี่ยวข้องกับฝากท้องฝากครรภ์ได้นะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะ พ่อม่ายแม่ม่าย นะคะ บางคนเป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษานะคะ เราเรียกว่าคนที่มาจากแดนไกลได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะ จะมีโชคมีลาภจากอายุของคนเสียชีวิตนะคะจะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะ มีเลข0130นะคะ0130นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะ7 เหรียญ เดวิล4 ดาบ ช่วงนี้คนวันจันทร์นะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ คำนวณบัญชีรายรับรายจ่ายตลอดนะคะ บางคนละเอียดแล้วก็รอบคอบนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ หรือกำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ ที่ตัวเองหาได้อยู่นะคะ การเงินยังเอาตัวรอดได้นะคะ บางคนอาจจะไม่เขาเรียกว่าอาจจะตึงมือไปบ้างนะคะ แต่ยังไงก็ยังเอาตัวรอดได้อยู่นะคะ มักจะหมดไปกับกิเลสนะคะ เดวิลนะคะ ราชินีพระจันทร์ โดยเฉพาะ คุณผู้หญิงนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับ ศัลยกรรมนะคะช่วงนี้มีโอกาสโดนมีดหมอนะคะเสริมเติมแต่งนะคะศัลยกรรมความสวยความงามบางคนอย่างน้อยๆนะคะทรงผมสีผมนะคะช้อปปิ้งได้ด้วยนะคะคุณผู้ชายนะคะมักจะหมดไปกับ มีโอกาส drink มีโอกาสดื่มสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ช่วงนี้มีโอกาสหมดไปกับกลางค่ำกลางคืนตามผับตามบาร์นะคะได้ด้วยนะคะนะต้องระวังนะคะคนวันจันทร์นะคะมีโอกาสจะโดนเข้ามาหลอกมาลวงนะคะไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหนนะคะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ต้องระวังนะคะหรือบางคนมีโอกาสไปเจอคนที่ถูกอกถูกใจในสถานที่อโคจรนะคะช่วงนี้นะคะมีโอกาสโดนหลอกลวงนะคะหรือว่าเรียกว่ามีโอกาสเสียเนื้อเสียตัวแต่มันเป็นความรักที่ผ่านมาและผ่านไปนะคะมีเจ้าของแล้วบอกเราว่าเป็นโสดก็ได้ด้วยหยิบยืมการเงินช่วงนี้ก็ต้องระวังต้องรอบคอบมีโอกาสโดนโกงได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะช่วงนี้นะคะต้องระวังใจตัวเองนะคะนะบางคนมักจะมีคนอื่นเข้ามาเขาเรียกว่าเข้ามาเกาะแกะเราได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะมีเลข2754นะคะ2754นะคะ คนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะเจ้าชายถ้วยช่วงนี้คนวันอังคารนะคะ มีสติมากขึ้นนะคะหรือเรียกว่าจะทำอะไรมีความละเอียดและก็รอบคอบมากขึ้นบางคนชอบสวดมนต์ชอบนั่งสมาธิหรือมีโอกาสเกี่ยวข้องกับการไปวัดนะคะไปทำบุญนะคะไปปฏิบัติธรรมได้ด้วยนะคะ9เหรียญนะคะการเงินนะคะจะได้รับข่าวดีบางคนมีโอกาสได้รับเป็นเงินก้อนใหญ่นะคะหรือว่าใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะจะซื้อจะขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะจะประสบผลสำเร็จ วันนี้การค้าการขายก็จะมีเม็ดเงินเข้ามา เรียกว่าการเงินนะคะจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ เดอะสตาร์นะคะมีโอกาสเดินทางไปพักผ่อนนะคะในสถานที่ที่เป็นธรรมชาติได้ด้วยนะคะบางคนติดแม่น้ำติดภูเขาติดทะเลนะคะ สองดาบนะคะเกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะหนังสือสัญญาบางสิ่งบางอย่างนะคะการเซ็นงานใหม่ๆใครรองานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้งานนะคะ หรือว่าประเภทอสังหาริมทรัพย์นะคะเขาเรียกว่าการซื้อการขายประสบผลสำเร็จนะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองช่วงนี้มีโอกาสพักผ่อนร่วมกันนะคะกินทานอาหารร่วมกันนะคะคุณผู้หญิงนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับศัลยกรรมนะคะเสริมเติมแต่งนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข0972นะคะ0972ต่อไป คนวันพุธ คนวันพุธนะคะ3ถ้วย อัศวินไม้เท้า4ไม้เท้า The Emperor ช่วงนี้คนวันพุธนะคะในเรื่องของการงานนะคะมีโอกาสเติบโตนะคะในหน้าที่ของการงานบางคนมีโอกาสเดินทางไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะนะการทำวีซ่านะคะประสบผลสำเร็จช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่รักผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะคะผู้หลักผู้ใหญ่ส่งดวงนะคะนะบางคนอาจจะเขาเรียกว่ามีงานประจำอยู่แล้วนะคะผู้ใหญ่นะคะให้เขาเรียกว่าเป็นที่ต้องตาต้องใจของผู้หลักผู้ใหญ่หรือได้รับคำชมนะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะมีโอกาสเดินทางนะคะบางคนถึงขั้นเขาเรียกว่าอาจจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ นะบางคนจะเกี่ยวข้องกับ งานเลี้ยงด้วยนะคะช่วงนี้นะคะเฉลิมฉลองนะคะสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้นะคะงานแต่งงานก็ได้นะคะงานขึ้นบ้านใหม่ก็ได้นะคะ นะใครรองานอยู่ในช่วงนี้นะคะจะประสบผลสำเร็จนะคะการค้าการขายยังพอแจมตลาดได้อยู่นะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะใครที่คบหาดูใจกันอยู่นะคะช่วงนี้บางคนถึงขั้นตกลงปรงใจสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันนะคะหรือว่า ตกลงปรงใจแต่งงานได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะมาจากแดนไกลนะคะบางคนเป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษานะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข3 0 4 4นะคะ3044นะคะ คนวันพฤหัส9เหรียญการเงินดีคนวันพฤหัสนะคะ ช่วงนี้นะคะการเงินนะคะจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะจะมีเม็ดเงินเข้ามาหรือว่าใครที่รอคอยการเงินอยู่นะคะมีโอกาสได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่ผู้หญิงผิวขาวนะคะมักจะนำความสำเร็จมาให้ หรือเรียกว่าใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ พวกจะซื้อจะขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ ประสบผลสำเร็จนะคะ1เหรียญดวงเฮงนะคะน่าจะได้รับข่าวดีเขาเรียกว่ามีโอกาสซื้อทองซื้อของมีค่านะคะ ช่วงนี้มาเก็บมากักมาตุนนะคะ บางคนได้รับเงินโบนัสได้รับเงินเป็นปันผลได้รับเงินแบ่งหุ้นนะคะนะการค้าการขายนะคะนะจะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครนะคะ เขาเรียกว่าประสบผลสำเร็จ บางคนมีโอกาสเลื่อนเงินเดือนอัพขึ้น เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้ด้วยนะคะ The Death นะคะ มีโอกาสเขาเรียกว่าจบอีกสิ่งหนึ่งเริ่มต้นใหม่อีกสิ่งหนึ่งนะคะ แต่จะเริ่มในสิ่งที่ดีกว่าด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ คนวันพฤหัสนะคะ จะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะ ใครมีโชคมีลาภหรือว่าได้เงินมาแบบฟลุกๆนะคะ ต้องแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญนะคะ เกี่ยวกับ โลงศพก็ได้ เกี่ยวกับการเป็นการตายนะคะ มูลนิธิก็ได้นะคะ ปอเต็กตึงก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะเขาเรียกว่ามีโอกาสทุกขลาภได้ด้วยนะคะ เราต้องแบ่งเงินส่วนหนึ่งนะคะ ไปทำบุญนะคะ The Magician นะคะ มีโอกาสเริ่มงานใหม่นะคะ บางคนอาจจะมีงานประจำอยู่แล้ว อยาก เริ่มงานใหม่ๆ หรือว่าต่อยอดธุรกิจก็ได้นะคะนะบางคนก็มีโอกาสทำงานมากกว่า1อย่างนะคะ ช่วงนี้คนวันพฤหัส sixth sense แม่นยำฝันแม่นนะคะ หรือว่าใครบางคนอยากจะผันตัวมาเป็นหมอดูก็ได้นะคะ ขายของออนไลน์ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ช่วงนี้ต้องใช้คำพูดหน่อยนะคะ present ตัวเองไลฟ์สดนะคะ ก็จะยิ่งดีเลยนะคะ การเรียนการศึกษานะคะ น้องๆหนูๆนะคะ ใครที่เขาเรียกว่าในเรื่องของการเรียนนะคะ สมองดีขึ้นหรือว่า เกรดการเรียนมีโอกาส สูงขึ้นนะคะก็ได้นะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ มีบุตรหลานบริวารนะคะ The Death ฝากท้องฝากครรภ์ได้ด้วยนะคะ บางคนนะคะ โชคลาภอาจจะมาในรูปแบบบุตรหลานก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภเลขหน้าไพ่นะคะ จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข9131นะคะ9131นะคะ คนวัน ศุ คนศุกร์นะคะสี่ไม้เท้าการงานนะคะช่วงนี้ขยันนะคะหรือเรียกว่ามีความมั่นคงนะคะสองดาบนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะสัญญาบางสิ่งบางอย่างนะคะหรือว่าบางคนเซ็นสัญญาการงานใหม่ๆนะคะการงานเก่าๆกำลังจะหมดลงหรือว่าเรียกว่าการเซ็นสัญญาการเริ่มต้นนะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะ6เหรียญนะคะช่วงนี้คนวันศุกร์นะคะมีโอกาสเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะการให้ทานการบริจาคทานนะคะหรือมีโอกาสจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือบางคนมาหยิบมายืมการเงินโดยเฉพาะคนในครอบครัวนะคะญาติพี่น้องบุตรหลานบริวารนะคะนะช่วงนี้คนวันศุกร์บางคนก็เรียกว่าจิตใจดีงามปฏิเสธยากนิดนึงหรือบางอารมณ์ก็เรียกว่าจะ มันค่อนข้างจะก็เรียกว่าสองดาบนะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะจะไม่ให้ก็ เอามาทุกข์นะคะบางคนนะคะให้ไปก็เก็บมาทุกข์อีกนะคะแต่ยังไงมันก็เรียกว่ามักจะเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะเพราะเราเป็นคนที่ จิตใจดีหรือว่าคนใจบุญนั่นเองนะคะส่วนทางด้านของ มีโอกาสเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ด้วยนะคะนะบางคน iPhone ใหม่โทรศัพท์ใหม่คุณผู้หญิงบางคนเกี่ยวข้องกับความสวยความงามศัลยกรรมเสริมเติมแต่งนะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะก็ยังเป็นความรักที่ดีก็มีบ้างนะคะจิกกัดกันความคิดเห็นที่สวนทางกันนะคะ แต่ก็ยังเป็นความรักที่ยัง ประคับประคอง เป็นความรักที่ยังต้องประคับประคองกันไปนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดมีโอกาสพบรักทางออนไลน์โซเชียลนะคะ โชคลาภนะคะ หมายเลขโทรศัพท์จะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข4226นะคะ4226คนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ7ถ้วยนะคะช่วงนี้คนวันเสาร์นะคะเขาเรียกว่าช่างฝันช่างจินตนาการนะคะโปรเจกต์นะคะเข้ามาในความคิดมากมายนะคะการงานยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะเรียกว่ายังไม่เงียบเหงาเสียทีเดียวนะคะยังมีลูกค้าเก่าๆนะคะยังมีลูกค้าประจำยังแวะเวียนกลับมาตลอดนะคะช่วงนี้มีดวงเดินทางนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับการงานนะคะการติดต่อการเจรจาการสื่อสารหรือบางคนมีดวงโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยนะคะการเงินรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะเข้าซ้ายจ่ายขวาแต่ก็ยังเอาตัวรอดได้อยู่นะคะส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข7064นะคะ7064นะคะ นี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะ กับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ